สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องวิถีชีวิตคนบ้านบ้านนะครับ นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสนะครับเดินทางกลับจากอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพื่อ กลับไปยังจังหวัดนครปฐมนะครับเผอิญว่าในช่วงขากลับนะครับ เราก็ จะพาทุกๆท่านนะครับ แวะไหว้พระขอพรนะครับ ที่วัดถ้ำสุโขนะครับ ซึ่งอยู่ อำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุรีนี่เองนะครับ วัดแห่งนี้นะครับเราก็ขับรถผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ที่เราขึ้นไปทำงานอำเภอสังขะนะครับ ผ่านไปผ่านมาแต่ไม่ได้แวะ เข้าไปชมนะครับว่าภายในถ้ำนั้นมีอะไรนะครับ วันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสดีนะครับที่จะพาทุกๆท่านนะครับเข้าไปชมนะครับ บรรยากาศภายในถ้ำที่วัดสุโขแห่งนี้นะครับว่า ด้านในถ้ำนั้นมีอะไรนะครับบ้างนะครับ ประดิษฐานอยู่ในถ้ำมีพระพุทธรูปมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆ หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับเข้าไป ชมภายในถ้ำเลยนะครับ ไม่รู้ว่า จะเข้าไปได้ลึกขนาดไหนนะครับ ก็จะพยายามนะครับเข้าไปให้ลึกที่สุดนะครับว่า ด้านในนั้นมีอะไร ซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมและเข้าไปไหว้ขอพรกันนะครับ ครับหลังจากที่เรานะครับถอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะครับ เดินเข้ามานะครับ ทางด้านมุม ซ้ายมือก็จะเป็น องค์พระพุทธรูปนะครับ ก็น่าจะเป็นนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ ถ้าหากว่า บอกผิดพลาดไปนะครับแอดมินเองก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับทางด้านขวาก็ประดิษฐานนะครับ อองค์พระแก้ว มรกต นะครับต่างๆนะครับไว้นะครับ พื้นบริเวณถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็ปูด้วยกระเบื้องนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เข้ามาทางด้านในนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงนะครับ ค้างคาวนะครับร้อง นะครับ เราก็ จะไปดูว่า อยู่ตรงไหนนะครับ ทางด้าน ชิดขอบผนังถ้ำนะครับ ทางวัดก็ได้สร้างนะครับรูปปั้นนะครับ ท่านพญานาคนะครับไว้ ขอบทางทางด้านขวาด้านที่ ชายถ้ำเข้ามานะครับ ในสิ่งที่เราเจอนะครับ เราเจอแล้วนะครับ ก็คือฝูงค้างคาวที่มา อาศัยหลับนอนในถ้ำนี้เองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าตัวฮะ ไปดูค้างคาวกันนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นนะครับ รูปนะครับ พญานาคนะครับ คอยปกปกป้องรักษานะครับ ตรงบริเวณปากถ้ำนะครับ แล้วก็มีนะครับ หินงอกนะครับ มีหินย้อยเป็นบางส่วนนะครับ จัดวาง อองค์พระและก็ วัตถุมงคลอื่นๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงด้านขวามือนะครับ น่าจะเป็นลาน นะครับทำพิธี ต่างๆนะครับ เห็นมีเศียรนะครับ ก็น่าจะเป็นทำพิธีครอบครู อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้แอดมินคิดไปเองนะครับ ว่าจะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ หากว่า ในสิ่งที่แอดมินคิดไปเองนั้นนะครับ ผิด นะครับ ต้องกราบขอประทานประทานอภัยนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีช่องทางเดินนะครับ มีช่องทางเดินเข้าไปนะครับ ทางด้านในนะครับรู้สึก มืดนะครับ เข้าไปมืดนะครับ ก็ เราคงไม่เข้าไปนะครับ เราเราคงจะอยู่แค่นี้นะฮะ เดินออกมาดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมืดนะครับ แล้วก็ไม่มีทาง หลวงพ่อหรือว่าทางเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ซึ่งก็คาดว่า โอ้ยไอ้นี้ก็คือ อ่า ขอนไม้กลายเป็นหิน หรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันดีกว่านะครับ ดังทางด้านในนะครับ ค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดนึงนะฮะ <laughs> เราก็ น่าจะไม่ชินมากกว่านะครับ เพราะเราไม่กล้าเดินเข้าไปลึกนะครับ แต่ทางเดินต่อไปตรงนั้นก็สามารถที่จะ เดินเข้าไปได้นะครับ ก็มีเขียนป้ายบอกว่าห้ามสตรีนะครับ นุ่งกางเกงขาสั้นและก็สตรีที่ มีประจำเดือนมานะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ก็ถือว่าแหล่งตรงนี้ก็เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่หนึ่งนะครับ ที่ อยากให้ทุกๆท่านนะครับมา เที่ย มาไหว้ขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ ตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือนะครับพญานาคนะครับ ที่ทางวัดได้สร้าง ไว้เพื่อให้ทางพุทธศาสนิกชนนะครับ ได้สักการะบูชา นะครับ ทางด้านขวามือเวลาเราเดินออกมาก็จะเป็นสถานที่ น่าจะเป็นกุฏิ พระนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ พระเกจิชื่อดังทางภาคอีสานนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ สภาพโดยรวมทางด้านหน้าถ้ำนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านร่มเย็นนะครับ ทุก บริเวณของวัดนะครับ จะ ติดตั้งไปด้วยนะครับ ประติมากรรมนะครับ หุ่นปั้นต่างๆนะครับ รวมทั้งองค์พระพุทธรูปเพื่อ ประดิษฐานไว้ให้กับ ท่านที่มาวัดได้ไหว้สักการะขอพรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศ ทางด้านหน้าถนนนะครับว่า บริเวณด้านหน้าของวัด ถ้ำสุโขแห่งนี้นะครับ เป็นเช่นไรนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ หมดเวลาที่เราจะปิดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไป ชมกันนะครับว่า ทางด้านหน้ามองจากถนนแล้วจะเป็นเช่นไรนะครับ วัดจะ สวยงามไหมนะครับ เพื่อที่เป็นแนวทางในการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับ จะได้มา ไหว้พระขอพรสักการะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นป้ายนะครับ ปฏิบัติธรรมนะครับ ถ้ำสุโขนะครับ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ที่ได้บอกว่าเป็นวัดนะครับ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ทางด้าน ภายในนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อากาศ เย็นสดชื่นร่มรื่นดีนะครับ ก็ มานั่งพักผ่อนนะครับ เงียบสงบครับ เงียบสงบนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ อนาคตในภายภาคหน้าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะ ผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับ หลังจากดูจากสภาพพื้นที่ที่ ผ่านมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมเจอกันนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ